และการเรียนคาบแรกก็จบลง แล้วก็ได้พักสักนิดสักหน่อย ถึงจะเป็นแบบนั้น เสียงร้องนั่นก็ทำให้ใครสักคนไม่ค่อยพอใจ เพราะว่ามันก็แค่เสียงร้อง เพราะยางลบตก ผมก็ได้หันไปในตำแหน่งนั้น อิโอกิดูเหมือนจะคิดแบบเดียวกัน
やっぱ俺、異常だよな。
ฉันว่ามันไม่จามเลยนะแบบนั้นอะคิดแบบนั้นเหรอ ถึงจะเป็นแบบนั้นอะมันเกิดแปะอะไรขึ้นน่ะ
俺、見た気がするんだけどよ。白木がわめく前。
ฉันว่าฉันเห็นอะไรบางอย่างก่อนที่ชิรากิจะร้องออกมาน่ะ ฮะ
白木の後ろの女があいつの背中をペンでつっつくの。
ผู้หญิงที่อยู่ข้างหลังเธอแทงเธอด้วยปากกาน่ะ
でも、つっつかれたくらいであんなになるか普通。
แต่ว่าที่จะเป็นแบบนั้นน่ะ ปฏิกิริยาเนี่ยมันก็มากไปนะ ปากกาเลย แล้วผมก็นึกออก พอรู้สึกแบบนั้นผมก็เคยเห็นในร้านทางเน็ตนะนะ เกี่ยวกับเรื่องอุปกรณ์ป้องกันตัวเองนะ มันมีของชิ้นนึงที่เรียกว่าเพรสเซอร์ มีรูปร่างคล้ายกับปากกาแท่งใหญ่ๆ ก็คิดว่ามันเก็บไฟฟ้าประจุได้ประมาณ ห้าพัน โวลต์ เอ้ย ห้าแสนโวลต์เลยแหละ และผมก็มองไปที่ชิรากิ คิดว่าเธอโดนไอ้นั่นแทงหลังหรือเปล่า ก็ไม่คิดนะว่าจะเป็นการแสดงอ่ะ กับผมด้วยก็เช่นกัน ผมก็คิดว่าผมก็เริ่มเป็นห่วงผู้คนมากแล้ว ผมก็เลยตัดสินใจที่จะสงสัยเรื่องชิรากิกับการถูกดูแลในชั้นเรียน เธออาจจะเป็นคนที่สมึนทึน แถมเป็นคนที่เบลอๆสักหน่อย พอเธอย้ายเข้ามาเนี่ย เธอก็หาเพื่อนไม่ค่อยจะได้ และเด็กผู้หญิงแบบนี้ก็ดูเหมือนจะไม่สามารถเข้ากับโรงเรียนได้ พอรู้สึกแบบนั้น ผมเองก็รู้สึก อยากจะหยุดที่จะสนใจเธอ ถ้าเกิดว่าใครสักคนเกี่ยวข้องกับชิรากิแล้วก็คนคนนั้นจะต้องถูกเป้าต้องถูกเล็งด้วยแน่ๆ เพราะฉะนั้นก็ไม่ควรที่จะเข้าไปยุ่งเรื่องนี้ ผมพยายามที่จะมองหาจากเธอ กระชักกระชักกระชัก ความรู้สึกผมนั้นก็ปล่อยชิรากิไป ชิกชักชิกชักชิกชัก แล้วก็เกิดภาพดอกขึ้นมาอีกครั้ง ผมได้ยินเหมือนกับว่าผมพยายามที่จะปิดความรู้สึกของตัวเอง ผมก็ได้เริ่มเห็นอะไรบางอย่างในช่วงคาบที่สี่
あれ、浩平くん、どうしたの？パン買いに行かないの？
นี่โคเฮเป็นอะไรเหรอ ไม่ใช่ว่าจะไปซื้อขนมปังเหรอ ผมกำลังนั่งอยู่ที่โต๊ะของผม มองไปที่พื้นที่เปล่าๆ แล้วอันโตเนตก็มาเรียกผม อ้อ เดี๋ยวจะเริ่มเรียนสายนะ ผมได้ถูกทิ้งไว้ข้างนอกเพราะว่าตอนนี้ผมรู้สึกง่วงมาก เพราะว่าได้ยินเสียงรถไฟอีกแล้ว ผมก็เลยตัดสินใจที่จะไม่ซื้อขนมปังและรอจนกว่าทุกอย่างจะสงบลง และกินอาหารโรงเรียนปกติไป แล้วก็รู้สึกว่าอันโตเนตมาหาผม เหมือนกับว่าเธออยากจะช่วยแก้ความรู้สึกมึนเมาผมไป วันเนี้ยฉันกินแค่ข้าวปกติแล้วนะ
ううん。ねえ。
นี่ อันโตเนตก็ได้วางมือของเธอบนโต๊ะของผม แล้วเอียงตัวมาหาผม กลิ่นดอกไม้ที่อยู่บนตัวเธอก็ลอยเข้าจมูก
なんだったら、浩平くんの分のパンも買ってこようか？
ถ้าอย่างนั้นฉันซื้อขนมปังให้เอามา
ほら、私たちも買いに行くからさ、どうせついでだしね。
เราจะพอดีพวกเรากำลังจะลงไปข้างล่างพอดี เพราะงั้นฝากซื้อให้ก็ได้นะ กลิ่นนั้นก็แน่นอนเลยว่าเป็นกลิ่นของเด็กผู้หญิง แต่ว่ามันหวานเกินไปสำหรับคนที่หิวกระหายอย่างผม นันโจเองก็อยู่ใกล้ผมมากเกินไปแล้ว เออ ขอบคุณที่เสนอนะ แต่ขอผ่านก็แล้วกัน
別に気にしなくていいってば。ほら、こういうのってお互い様だし。
แหม ไม่เป็นปัญหาหรอกนะ ในเมื่อฉันดูแลเธอแล้ว เธอก็ต้องดูแลฉันด้วยนะ มันเป็นข้อเสนอที่ดีนะ แล้วก็ผมเองก็จะปฏิเสธเรื่องแบบนั้นก็กระไรอยู่ แต่ว่าผมรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องน่ารำคาญมากกว่า มันไม่ใช่ว่าผมเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบผู้หญิงเท่าไหร่ ผมเองก็เป็นคนที่สงบเสงี่ยมมาก ในกรณีที่ผมใกล้เคียงกับเธอด้วย
どうして？別に手数料とか取らないよ。
แหม ทำไมไม่ได้ล่ะ เนี่ยไม่คิดตังค์นะ
みんなでまとめて買っちゃった方が楽だし。
แล้วก็นะ ลงไปข้างล่างเนี่ยมันจะง่ายกว่าด้วยนะ เอาจริงๆผมคิดว่าเธอเนี่ยคิดว่าเป็นคนที่คิดว่าผมเป็นแฟนหนุ่มด้วย ผมเลยคิดว่าเธอเนี่ยเป็นคนที่ทำตัวใกล้เคียงกับเราเด็กนักเรียนในชั้นมากที่สุด ผมก็เลยคิดว่าผมไม่ควรที่จะใกล้ชิดกับเธอมากเกินไป อีกอย่างหนึ่ง เธอบอกว่าเธอจะลงไปข้างล่างเพื่อซื้อข้าว แต่ผมก็คิดไม่ออกเลยว่าเธอจะเข้าร่วมโต๊ะเดียวกับผมยังไง เธอก็เลยตัดสินใจที่จะไปกับคนอื่นแทน อย่างเช่น
えっと、えっと、あの、たこ焼きサンドと、もんじゃ焼きサンドと、それと、お好み焼きサンド。
เออแซลมอนหนึ่ง เนื้อหนึ่ง แล้วก็แฮมหนึ่งได้ไหม ชิรากิเองก็ได้รับขอออเดอร์จากเด็กผู้หญิงที่อยู่รอบๆห้อง อ่ะ ก็คิดว่าอันโตเนตก็คงจะใช้คนแบบนั้นเหมือนกันแล้วนะ ผมเองก็ไม่คิดว่าออเดอร์ของผมจะแตกต่างจากใครสักคนอย่างที่มันควรจะเป็น แต่ว่าผมรู้สึกว่ามันแปลกๆมากที่ใช้คนแบบนั้นไป มันก็ใจดีนะนันโจซัง แต่ฉันรู้สึกว่าผมเองกินบะหมี่ดีกว่าวันเนี้ย อ่าเอาวันอื่นก็แล้วกันเนาะ
そっか。でも、いつでも声かけてね。買うの一緒だったら、お昼も一緒に食べられるし。
ก็นะยังไงก็ได้แหละนะ แล้วก็เดี๋ยวสักวันหนึ่งเราก็ไปซื้อข้าวด้วยกันนะ แล้วเราก็กินด้วยกันด้วย ผมพยักหน้า แต่ดูเหมือนว่าในใจของผมนั้น ดูเหมือนว่าจะเสียใจอยู่ที่ไม่ได้รับข้อเสนอของเธอไป แล้วผมก็ถูกทิ้งไว้ ผมก็ไม่รู้สึกว่าผมจะได้พูดกับเธออีก ผมก็ได้ลุกขึ้นยืน
じゃあ、繰り返すね。お好み焼きサンドと、今川焼きサンドと。
โอเค เอาอีกทีนะ หนึ่งแซลมอน หนึ่งเนื้อ
うん。お好み焼きサンドは広島風でお願いするから。
อ่าใช่ ฮิโรชิมาสไตล์ของฉันนะนะ โอ้ สั่งมาแบบแรงด้วยนะน่ะ
あ、え、えっと、お好み焼きサンドは広島風。
อ่าแซลมอนสไตล์ฮิโรชิมาด้วย
頼んだわよ。今日は白木さんが頼りなんだからさ。
ฝากด้วยนะชิรากิซัง ชิรากิซังก็ได้จดเมโมไว้ แล้วเธอก็พยายามที่จะไม่ถูกรบกวน และด้วยความมึนหัวของเธอ เธอก็ได้ยิ้มตลอดเวลา เธอยิ้มอยู่ แต่ดูเหมือนว่าเธอจะล้อมรอบด้วยเพื่อน แต่นั่นทำให้เธอรู้สึกน่าสมเพชมากกว่า พอพวกเขาเสร็จในการสั่งข้าวแล้ว เธอก็ให้เด็กผู้หญิงคนอื่น ทำการเมินชิรากิไปแล้วเพ่นไปเลย คนก็ยังเยอะอยู่นะเนี่ย แน่นอน โรงอาหารตอนนี้ก็เต็มไปด้วยลูกค้ามากมาย ก็คงไม่มีที่ว่างที่พอจะนั่งอะนะ แต่คิดว่าในสักพักหนึ่งนั้น พอคนได้กินข้าวกันเสร็จแล้ว ผมก็ได้น้ำผลไม้สักกล่องหนึ่งมาจากตู้กดน้ำอะนะ บางทีก็น่าจะบอกแม่นะว่าน่าจะทำข้าวเที่ยงให้ซะหน่อย ผมไม่ได้ทำแบบนั้นเพราะว่าผมรู้สึกแย่มากที่จะให้เธอทำแบบนั้น เพราะว่าเธอก็ทำข้าวกล่องสองกล่องตลอดเวลาทุกเช้าอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นเวลาที่แตกต่างระหว่างการมีข้าวเที่ยงกินหรือไม่มีข้าวกินเนี่ย บางทีอาจจะต้องเปลี่ยนใจทีหลังก็ได้ แล้วผมก็ได้เอาแต่มองกลุ่มฝูงชนที่หิวกระหายที่อยู่บนจุดขายขนมปังตรงนั้น
あの、お願いします。
เออได้โปรดนะคะ
えっと、たこ焼きサンドと今川や、ああ！
อ่าแซนด์วิชแฮมสามที่แล้วก็อ้าผมได้ยินเสียงน่าสังเวชตรงนั้นไม่สามารถที่จะออกไปจากฝูงชนได้นาชิรากินี่ และผมก็มองไปที่จำนวนฝูงชนตรงนั้น
<laughs> ちょっと学校の外に走って買ってくるのと時間的には大差ないのに。
โอ้โห รอร้านนอกข้างนอกไม่ไหวแล้ว ต้องซื้อที่นี่แหละ
なぜか購買で買わにゃ負けかなって思うのはどうしてだ？
แถมต้องมาเอียงตัวไปซื้อของกันอีกเนี่ย โคตรไม่คุ้มเลย ฮะ อีกแล้วอ่ะ
上が私の攻撃衝動を極限まで高めて。
หิวแล้ว ตอนนี้แรงใจจะช่วยฉันไปบุกเข้าไปได้
今の私に割り込むやつは相手が虎でもその喉笛に噛みつくわよ。
การกลืนกินผู้คนรอบๆข้างเหมือนสิงโตได้กินเหยื่อเลย ชิรากิก็ได้ถูกดีดออกมาจากฝูงชน เหมือนกับจุกขวดที่ถูกดึงออกจากขวดแชมเปญ
ああ、私、お好み焼きサンド広島風と今川焼きサンドを。
เออหนู อยากได้ แซลมอนฮิโรชิมาแล้วก็แฮมสามที่ค่ะ
俺の制空権に踏み込むやつは、たとえその昔、雨に濡れていた子犬を助けたことがあったとしても。
ด้วยพลังของข้าข้าจะจัดการทุกอย่างที่ขวางหน้า เพื่อที่จะช่วยเจ้าลูกหมาน้อยใน คืนฝนตก
こうだ。
เอาไปซะเฮ้ย เธอพยายามที่จะกลับเข้าไปในฝูงชนแต่เธอก็ถูกกระแทกกลับออกมาโดยเด็กนักเรียนชายที่ เอาตูดกระแทกใส่
えー、あんた敵ね。今の私の視界内で動くものはみんな敵だからね。
อ๋อแกเป็นศัตรูสินะทุกคนที่อยู่ต่อหน้าฉันคือศัตรู เด็กนักเรียนหญิงที่กระแทก เข้ามาเหมือนกับกำลังเล่นเกมต่อสู้ เข้ามากระแทกใส่ จนกระทั่งเธอ ชิราคิ บินกระแทกกำแพง หลังจากที่เธอกระแทกใส่กำแพง ก็มี ผีเสื้อแล้วก็ นก บินรอบๆหนังสือและหลังจากนั้นเธอก็ไหลถล่มลงมาก่อนที่จะกองไปที่พื้น เฮ้ยเฮ้ย ตอนเนี้ยเธอก็ดูแย่ไม่ต่างอะไรกับในชั้นเรียนเลยนะเฮ้ย ผมก็เลยเข้าไปใกล้ๆชิรากิซัง เธอไม่ได้อะไรสักอย่างเลยนะใช่ไหม สิ่งที่เธอต้องการนั้นเอ่อดูหน่อยสิ แซนด์วิชสไตล์ ฮิโรชิมาแซลมอนแล้วก็แซนด์วิชแฮมสามชิ้นพร้อมกับ แซนด์วิชเนื้ออีกหนึ่งชิ้น
指摘するとこそこかよ。
ใครจะไปจำของแบบนี้ได้น่ะ ใครก็ไม่รู้มองไปที่ผม แล้วก็เดินกลับไปที่ เธอแต่ เขาก็ไม่ได้พูดผิดหรอกนะ ผมคิดได้นะว่าดูเหมือนว่าจะมีคนสั่งของแบบนี้อยู่ จะบอกดีไหมว่าเธอไม่ต้องเอาแบบนี้มากก็ได้ บอกไปเถอะ นี่ชิรากิซัง ผมคิดว่าไม่ควรจะทิ้งเธอไว้แบบนี้ เธอเองดูเหมือนว่าจะ ไม่ค่อยเข้าใจสถานการณ์แบบนี้เท่าไหร่ ผมก็เลยช่วยเธอพร้อมกับเอาน้ำผลไม้ป้อนเข้าปาก ดูเหมือนว่าเธอจะเป็นคนที่ แตะอะไรก็กิน ผมก็เลยช่วย ตบหน้าเธอให้สักหน่อยเธอจะได้มีปฏิกิริยาอะไรบ้าง และดูว่าเธอจะเป็นอย่างนั้นจริงๆ
あお釈迦様とミロク様が肩を組んでラインダンスを。ああ。
เหมือนว่าได้เห็นโอชากะซามะและก็ท่านมิโรคุกำลังเต้นรำอยู่อีกฝั่งของแม่น้ำว่า
って、鏡くん。
ทากามิคุงเหมือนเธอจะลืมอะไรสักอย่างนะคิรากิซังดูเหมือนว่าเธอจะไม่ได้แซนด์วิชแฮมแล้วล่ะนะ เธอมองไปที่ผมและหลังจากนั้นก็มองที่สินค้าที่อยู่ในมือเธอ แล้วดูที่เธอจดไว้ เธอตกใจมาก ดูเหมือนว่ามีใครบางคนได้ทำการกระแทกเธอ และเหมือนมีใครสักคนจิ้มใส่เธอที่ก้นด้วยเข็มอะไรสักอย่าง
本当だ。あ、私、なんでそんなミス。
โอ้ว่าเลยเชียว
もし気がつかないままだったら。
ถ้าไม่รู้ตัวแล้วก็ เธอมองไปที่เพดานและสั่นเทา
私、ロッカーに閉じ込められて、ロープでぐるぐる巻きにされて、河原に捨てられたり。
นึกว่าจะโดนล็อกในล็อกเกอร์ และถูกรัดเชือกไว้และทิ้งให้ตายในแม่น้ำเลยนะเนี่ย
それと、小さな貝みたいだけど貝じゃない。チクチクと刺してくる何かを、服の内側にたくさん、たくさん入れられて。
แล้วก็นะดูเหมือนว่าเขาอ่ะจะเอาหอยอะไรสักอย่างใส่ที่ไม่ใช่หอยเข้าไปในเสื้อผ้าฉันด้วย หน้าเธอนั้นเต็มไปด้วยความหวาดกลัวก่อนที่จะเริ่มสั่นเทาอีกครั้งหนึ่ง ความกลัวนั้นก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นอย่างแรก ก็คิดอยู่ว่าเธอเองไม่ได้ฟื้นตัวมากนัก คิรากิได้กำหมัดของเธอ แล้วก็กลับเข้าไปในฝูงชนอีกครั้งหนึ่ง
えっと。
เธอได้หยุดครึ่งทางก่อนที่จะกลับมาหันหน้ากับผม เธอมองไปที่รอบๆอย่างความกังวล เธอเองก็ไม่คุ้นชินที่จะคุยกับใครสักคนด้วยความตั้งใจของเธอเอง และเธอก็เดินเข้ามาหาผมแล้วก็หยุดลง เธออาจจะเป็นห่วงมาก ถ้าเกิดว่าผมได้ใกล้ชิดเธอมากขึ้น แต่กลายเป็นว่าตอนนี้เธอเข้าใกล้ชิดผมแทน
あの。
ありがとう。教えてくれて。
ขอบคุณนะที่บอกฉันไว้นะ เธอเองก็ได้แค่กระซิบ และนี่อาจจะเป็นปัญหาที่ผมได้ยินด้วยตัวเอง และเพราะเป็นแบบนั้น เธอเองก็ได้ยิ้มและได้กลับเข้าไปในฝูงชนอีกครั้งหนึ่ง ทำไมเธอต้องรู้สึกผิดแปลกกับตัวเอง แค่พูดแค่คำว่าขอบคุณนะ ผมเองก็ได้เก็บกดความรู้สึกพวกนี้ไว้และนั่งลงที่เก้าอี้ และสุดท้ายก็ได้ที่นั่งหนึ่งที่ได้สักที